สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับเม้งเพชรยนต์ครับรถรถมือสองนะครับกับพบกับเม้งครับกันอีกครั้งนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ครับสาขาครับสุรินทร์วงศ์นะครับ สี่สิบหก ครับที่ตั้งครับอยู่ตรงแขวงลำผักชี เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครครับคลังรถมือสองครับที่ใหญ่สุดในย่านนี้นะครับ คลิปนี้นะครับผมพามารีวิวครับรถกระบะสี่ประตูยกสูงนะครับเกียร์ธรรมดานะครับเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยคันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยรุ่นของตัวรีโวนะครับสี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับนานๆจะเข้ามาทีนะครับมาพร้อมกับราคาคันนี้ผ่อนเพียงแค่ แปดพันสี่ร้อย บาทครับ กับ Toyota ครับ Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ E Prerunner นะครับสี่ประตูยกสูงคันนี้ครับเป็นตัวเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า นะครับรถบ้านครับมือเดียวสภาพเดิมสวยครับต้องบอกก่อนครับรุ่นของตัวนี้นะครับเป็นรุ่นยอดนิยมเลยของตัว Toyota Revo นะครับไฟด้านหน้าครับเป็นงานไฟครับ multi-reflector นะครับนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆนะครับยังไม่ทำการทำสปาหรือเก็บตรงงานกระจกด้านหน้าครับโฉมหล่อๆคันนี้ครับตัดด้วยงานโครเมียมพร้อมกับงานสีครับดำ piano black ครับตรงกลางพร้อมโลโก้ของตัว Toyota ตัวใหญ่แล้วตัดหมอกคู่ล่างมีมาให้เรียบร้อยนะครับเลขทะเบียนที่ได้ครับแปดกไก่ครับนอนเนเจ็ดศูนย์เจ็ดหกของกรุงเทพมหานครเครื่องยนต์ที่มานะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ นะครับรหัสเครื่องครับ สอง จี ดี เอฟ ที วี สี่สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเท่มานะครับพร้อมแรงบิดครับสูงสุดถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับสภาพผิวพรรณของตัวงานครับผมไล่เรียงแบบละเอียดเลยเหมือนลูกค้ารับชมเองที่ทางบริษัทยนต์ให้ดูงานฝาโปรงด้านหน้าครับสภาพเดิมสามเหลี่ยม curve ของตรงงานฝาโปรงทั้งสองฝั่งสภาพเดิมไม่มีรอยบุบนะครับหรือรอยยิ้มอาจจะมีคราบนะครับขนแมวเล็กน้อยผลทำการขัดเก็บงานรอบคันให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบต่อมาพาดูผิวพรรณฝั่งขวานี่คือสภาพแรกเข้านะครับไม่มีรอยบุบนะครับหรือรอยยิ้มนะครับล้อแม็กที่มานะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับเดิมๆนะครับจากโรงงานแม็กอลอยเดิมนะครับปัจจุบันนะครับมัดมาขอยางปี สิบเก้า เดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เล่นนะครับด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสนะครับให้ดูสภาพงานภายในของตรงงานโช้คนะครับแห้งเดิมนะครับซุ้มล้อพลาสติกนะครับไม่มีรอยแตกหักครับหรือรอยร้าวนะครับบริเวณด้านข้างสองฝั่งนะครับมีให้สภาพเดิมนะครับไล่มาให้ดูกระจกมองข้างเป็นงานโครเมียมปรับพับไฟฟ้านะครับมีงานฟิตตัวให้เรียบร้อยด้านหน้ากระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์โตโยต้าเป็นอะคูสติกกลาสสองชั้นนะครับซับเสียงคันนี้ติดตั้งงานฟิล์มด้านหน้ามาแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านข้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งงานกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านจากงานเป็นงานโครเมียมนะครับกระจกแท้เดิมด้านข้างจากศูนย์โตโยต้านะครับมีระบบของตัว auto auto alarm นะครับกันการโจรกรรมเรียบร้อยให้ดูงานภายในนะครับสภาพภายในและที่สำคัญคันนี้นะครับหุ้มงานเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วให้ดูสภาพ
นะครับไม่มีรอย
งานเบาะนะครับปีกเบาะไม่มีรอยแตกหรือรอยฉีกขาดของตรงงานเบาะด้านข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction ระบบแอร์แบ็กความปลอดภัยด้านหน้ามีให้แล้วสามจุดนะครับเครื่องเล่นเป็น ซี สองดินนะครับระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติที่เป็นหก speed ระบบ Eco Mode ของการขับขี่และก็ Power Mode มีให้นะครับด้ามจับงานขึ้นลงทั้งสองฝั่งมีให้นะครับ เดี๋ยวผมต้องการแกะให้ดูโครงสร้างนะครับแบบละเอียดเลยเหมือนลูกค้าชมเองที่ทางบริษัทยนต์หนึ่งวิจาระของการดูรถมือสองนะครับก็หนึ่งนะครับรอยโครงสร้างหลักๆเลยนะครับผมไล่แกะให้ดูนะครับรอยซอฟต์เป็นอาร์คนะครับด้านข้างนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับของการตัดต่อหรือการเคาะงานนะครับของตรงงานโครงสร้างด้วยมาตรฐานของเราบริษัทครับเพชรยนต์ที่เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีรถของเราทุกคันนะครับมีการตรวจสอบมาตรฐานนะครับจากทางบริษัทของทางกรูอินสตรัคชั่นเข้าตรวจสอบโครงสร้างตัวรถครับให้อีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการนะครับฉะนั้นแล้วลูกค้าสบายใจได้ว่ารถของเราทุกคันมีการตรวจสอบโครงสร้างครับแบบละเอียดแน่นอนครับให้ลูกค้าดูนะครับว่าโครงสร้างนะครับไม่มีการตัดต่อหรือการจมครับจมน้ำนะครับหรือไฟไหม้แน่นอนนะครับโครงสร้างงานเสาเอนะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับผมไล่ให้ดูนะครับหัวน็อตไม่มีแกะหรือการขยับนะครับแผงประตูสภาพเดิมสวยเลยนะครับวัสดุงานหนังหุ้มด้านข้างมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นครับกระจกลงไฟฟ้าที่วางขวดน้ำงานลำโพงมีให้ผมไล่ให้ดูนะครับด้านข้างของตรงงานแผงประตูนะครับตะเข็บแท้ซิลิโคนเดิมจากโรงงานนะครับดูยังไงต้องทำการจิกเข้านะครับเห็นรอยเล็บนะครับนี่คือตะเข็บแท้ซิลิโคนเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีการเก็บงานสีมาถ้า body ผิวพรรณของการเก็บงานสีมานะครับ นะครับบอกเลยว่าตะเข็บซิลิโคนด้านข้างนะครับแข็งแน่นอนนะครับล้อซอฟต์เป็นอาร์คเดิมๆนะครับโครงสร้างด้านข้างของตรงงานเสาบีนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับด้านบนและด้านล่างนะครับไล่มาตามซอกด้านข้างนะครับให้ดูนะครับ ปั๊มเดิมโรงงานสปอร์เป็นอาร์คเรียงตัวสวยเดิมนะครับ ต่อมาผมพามาชมนะครับดูนะครับด้านหลังนะครับนะครับด้านจับงานสภาพเดิมนะครับมาให้ดูงานด้านหลังนะครับเบาะหนังหุ้มมาให้รอบคันแล้วที่บักแขนตรงกลางนะครับมีให้ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับแล้วครับบอกเลยว่าหมอนรองคอตรงกลางมีให้สามตำแหน่งและเบาะแถวหลังสามารถทำการปรับพับได้นะครับเผื่อเราต้องการใช้พื้นที่ใช้สอยในการขนของสัมภาระเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นชุดกุญแจแม่แรงนะครับด้านหลังมีให้พยางนะครับมีให้ปูรอบคันเรียบร้อยให้ดูสภาพของตรงงานนะครับหลังคานะครับไม่มีรอยฉีกขาดอาจจะมีรอยเปื้อนเล็กน้อยผมทำการทำสปาขัดเก็บงานให้นะครับแต่ให้ดูนะครับว่ารายละเอียดของตรงงานหลังคานะครับไม่มีรอยฉีกขาดของตรงงานหลังคาเลยนะครับต่อมาโครงสร้างด้านข้างนะครับด้านหลังนะครับผมไล่ให้ดูนะครับแกะให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับสภาพรอยสภาพเป็นอาร์คเดิมไม่ว่าจะเป็นงานเสาซีด้านข้างนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับของการตัดต่อหรือการเข้างานโครงสร้างนะครับสภาพเดิมนะครับตามจับงานขึ้นลงมีให้ครับสุดสบายทั้งสองฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นงานแผงประตูด้านหลังนะครับไล่ให้ดูลูกยางครับซีเดิมๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับทุกอาชีพลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจครับเกษตรกรทำไร่ทำสวนทำนานะครับผมบอกเลยออกรถได้ทุกอาชีพขอให้ลูกค้านะครับมีเอกสารชัดเจนลูกค้าที่เครดิตครับรับเริ่มเริ่มดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่สี่ปี สองจุดสองเก้า นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุดถึงเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดในราคาจัดยอดครับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตกผ่อนเพียงแค่ แปดพั พันสี่ร้อย นะครับหรือลูกค้าสามารถทำการชำระประกันครับแยกต่างหากก็ได้ซึ่งประกันปหนึ่งนะครับจะอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน นะครับหรือสามารถทำการรวมไปในยอดจัดก็ได้ ซึ่งจะโดดข้างงวดขึ้นมาประมาณอีกสามร้อยตกอยู่ประมาณ แปดพันหกร้อย นะครับต่อมาผมพามาดูนะครับชมด้านหลังนะครับสติ๊กเกอร์ด้านท้าย Prerunner มีให้ครบสภาพรอยคัสซีโครงสร้างด้านในนี่คือสภาพแรกเข้านะครับให้ดูรอยคัสซีโครงสร้างเดิมนะครับด้านหลังนะครับกันชนท้ายเป็นงานโครเมียมนะครับด้านท้ายมีไฟเบรกที่สามให้แล้วเรียบร้อยนะครับด้านท้ายช่วงล่างนะครับล้ออะไหล่มีให้นะครับโช้คเดิมนะครับสภาพของตัวงานช่วงล่างเดิมๆนะครับไม่ได้มีการใช้งานหนักๆดูจาก detail ด้านล่างไม่มีการวิ่งทางลูกรังแดงๆนะครับให้ดูงานฝาท้ายนะครับสภาพฝาท้ายนะครับ นะครับคันนี้นะครับมาแม็กไนเนอร์สภาพเดิมนะครับดูง่ายๆครับ detail ของตัวนะครับแม็กไนเนอร์ด้านหลังว่ามีการขนของสัมภาระนะครับใช้งานหนักๆไหมนะครับดูนะครับไม่มีริ้วรอยของการลากของนะครับฝั่งท้ายนะครับหัวน็อตไม่มีแกะการขยับนะครับ ซี แอล ฝั่งซ้ายรูเจาะเดิมๆนะครับคันนี้มีตัวผ่อนแรงนะครับการเปิดด้านท้ายให้เรียบร้อยแล้วด้านขวานะครับ ซี อาร์ หัวน็อตเดิมๆนะครับรูเจาะก็เดิมๆนะครับต่อมาผมพามาดูนะครับด้านหลังฝั่งขวานะครับสภาพไฟใสๆเดิมๆนะครับพอดีผิวพรรณบางๆนะครับเดิมๆนะครับรอยแค่ซีโครงสร้างครับด้านหลังนะครับให้ดูนะครับเลขตัวถังนะครับตรงกับสำเนาทุกอย่างนะครับไม่มีรอยคราบสนิมหรือการใช้งานหนักๆเลยนะครับบันไดทั้งสองฝั่งยังสภาพเดิมไม่มีรอยแตกนะครับต่อมาผมพามาดูด้านหลังนะครับประตูหลังฝั่งขวานะครับโครงสร้างแผงประตูไม่มีแกะการขยับนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยซอฟต์เป็นอาร์คด้านบนนะปั๊มเดิมโรงงานนะครับงานเสาซีนะครับด้านข้างนะครับผมไล่ตามทุกซอกทุกมุมเลยนะครับเหมือนลูกค้ารับชมเองที่ทางบริษัทเพชรยนต์นะครับสภาพรอยนะครับของตรงงานเสาซีไม่มีริ้วรอยนะครับของการเก็บงานสีนะครับนี่คือสภาพสีเดิมๆเลยนะครับต่อมาผมพามาดูนะครับด้านหน้าซุ้มล้อฝั่งขวานะครับภายในนะครับให้ดูงานโช้คแห้งเดิมซุ้มล้อพลาสติกนะครับไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับสภาพของตรงงานแม็กไม่มีรอยมีรอยฟุตบาทเลยนะครับภายในนะครับฝั่งเสา A นะครับฝั่งขวานะครับให้ดูโครงสร้าง นะครับของน็อตเดิมๆนะครับรอยซอฟต์เป็นอาร์คด้านข้างนะครับผมแกะให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ นะครับสภาพเดิมปั๊มเดิมโรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเสาบีด้านข้างหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับถ้ามีการแกะกับขยับดูจะง่ายๆครับรอยหัวน็อตด้านข้างนะครับมีการขันของตัวงานชุดปัจจัยแน่นอนแต่คันนี้นะครับบอดี้ผิวพรรณสภาพเดิมปีกเบาะนะครับไม่ช้ำเลยนะครับคันนี้หุ้มงานเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมพามาดูงานภายในนะครับพวงมาลัยสภาพสวยเดิม multifunction นะครับคันนี้นะครับตัดหมอกคู่หน้ามีให้เรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งซ้ายระบบ entertainment เครื่องเสียงสั่งการด้วยเสียงรับสายวางสายมีให้ระบบแอร์แบ็กด้านหน้ามีให้นะครับพวงมาลัยสามารถทำการปรับได้นะครับสี่ทิศทางนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้าสภาพเดิมนะครับไม่มีริ้วรอยถลอกของตรงงานคอนโซลเลยนะครับเครื่องเล่นนะครับเป็นเครื่องเล่นนะครับ ซี ดี สอง ดินใส่ ซี ดี ได้ ดี วี ดี วี ดี ได้ งานแอร์เป็น manual ปรับได้ถึง สี่ ระดับนะครับ มี power ด้านล่างให้ สอง พอร์ตนะครับ พร้อมกับระบบของตัวเกียร์ที่เป็นเกียร์นะครับธรรมดา หก speed ระบบ Eco Mode ของการขับขี่ และก็พอโหมดมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เบรกมือเป็นงาน manual นะครับใช้งานง่ายๆ ตึงๆมือเลยนะครับคันนี้พร้อมกับงานครับที่ใส่แว่นตาตรงคอนโซลมีให้ไฟคอนโซลมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับจอแสงเป็นงาน manual นะครับคันนี้นะครับติดตั้งงานกล้องบันทึกด้านหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับงานแผงบังแดดมีงานกระจกด้านข้างให้เรียบร้อยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับหรือกำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งาน ผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ของการใช้งานแน่นอน ขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับถือว่าอยู่แค่หลักหมื่นโล เก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ กิโลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิม ถ้าถามว่ารถปี สิบเก้า นะครับใช้งานต่อปี ถือว่าไม่ได้เยอะมากเกินไป ไม่เกิน สองหมื่น กิโลต่อปีเลยนะครับบอกเลยว่านับเกียร์ธรรมดาเกียร์กระปุก สี่ ประตู นานๆจะเข้ามาทีนะครับ ให้ดูงานครับช่วงล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันเร่งนะครับคันเบรกครับคลัตช์สภาพเดิมนะครับ เดี๋ยวก่อนส่งมอบผมทำการเก็บงานให้หมด ไม่ว่าจะเป็นงานภายนอกภายในนะครับ ล้างห้องเครื่องปิดถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ ตรวจสอบเช็คระบบตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ เราทำการชัดเช็คระบบของตัวเครื่องยนต์จากทางศูนย์ไทยพัฒน์ของเรานะครับ เป็นมาตรฐานของการตรวจสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นงานช่วงล่าง เครื่องยนต์ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ ตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าทุกอย่างให้ลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบนะครับ ต่อมาผมพามาชมนะครับ และดูในส่วนตรงงานห้องเครื่องด้านหน้านะครับที่คันเลยคันนี้นะครับนี่คือห้องเครื่องสภาพแรกเข้าใหม่ๆนะครับคันนี้ติดตั้งงานคำโชว์ด้านหน้าผ่อนแรงของการเปิดมีให้ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังท้ายมีตัวคำโชว์เปิดท้ายให้ด้านหน้าผ่อนแรงของการเปิดให้เรียบร้อย เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับรหัสเครื่องครับ สอง จี ดี เอฟ ที วี สี่สูบสิบหกวาล์ว หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่มานะครับพร้อมแรงบิดครับสูงสุดถึง สี่ร้อย นิวตันเมตร นี่คือสภาพเครื่องรอบเครื่องครับแรกๆเข้านะครับ ให้ดูรอบเครื่องก่อนนะครับ รอบเครื่องนิ่งๆเลย ฝาครอบเครื่องนะครับ ไม่มีรอยถลอกนะครับ หรือการเปิดของตัวงานฝาเครื่องนะครับคันนี้นะครับ ให้ดูสภาพแรกเข้านะครับหัวน็อตไม่มีคราบสนิม หรือการแกะของตัวงานเครื่องยนต์รอยสดุมรั่วของตัวมันเครื่องนะครับ ไม่มีนะครับ ให้ดูฝั่งขวานะครับ ข้างในนะครับ ให้ดูน็อตสภาพเดิมนะครับ งานฝากระโปรงนะครับ ไม่มีการแกะหรือการขยับ ถ้ามีการแกะหรือการถอดผมบอกเลยว่ามีการแกะ แต่คันนี้สภาพเดิมดูจากงานซ่อนด้านในครับแก้มเดิมไม่มีนะครับ การชนโครงสร้างสติ๊กเกอร์มอกซีเดิมๆนะครับเต็มเพจเดโตต้านะครับ ขาด้านหน้านะครับ ดูจอเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอนะครับ ให้ดูขาด้านหน้าสภาพสวยเดิมเลย ผมไล่ให้ดูนะครับ detail ของตรงงานด้านหน้าคานนะครับ ปั๊มโตโยต้าด้านหน้าฝาโปรงนะครับต้องอยู่นะครับ นี่คือฝาแท้เดิมโรงงานนะครับ ต่อให้เปลี่ยนงานฝาใหม่นะครับต้องนะครับบอกเลยว่าหาตัวปั๊มโตโยต้าเดิมไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับ งานฝากระโปรงนะครับ ฝั่งขวาซีเดิมๆสติ๊กเกอร์อยู่ครบรูเจาะคนเดิมๆนะครับ เดี๋ยวก่อนสมอทุกอย่างผมทำการเก็บงานขับขัดเรียบร้อยรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นการครับล้างห้องเครื่องนะครับ เก็บงานช่วงล่างนะครับ ตรวจสอบ ทุกอย่างให้ลูกค้านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถเข้าดูรถครับและทดลองขับได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับ อยู่ตรงแยกมีนบุรีขับมานะครับเจอปั๊มปตทด้านซ้ายมือยูเทิร์นมานะครับ ขับมาไม่ถึง หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ก่อนถึงครับอีซูซุป้ายแดงเข้ามาได้เลยนะครับ ผมมีน้องๆเซลล์หน้าร้านนะครับ นั่งครับต้อนรับอยู่นะครับเข้ามาติดต่อนะครับเซลเม้งนะครับเข้ามาดูรถและทดลองขับได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาและราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ครับตกผ่อนเพียงแค่ แปดพันสี่ร้อย กับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Prerunner ครับ สี่ประตูยกสูง เกียร์ธรรมดา หก สปีดคันนี้นะครับและราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ แอดไลน์เบอร์สอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับ หรือเงื่อนไขต่างๆการจัดไฟแนนซ์ครับทางของผมนะครับเซเว่นกันได้เลยนะครับ ก็จากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกับทางช่องเพชรยนต์ครับโรลเบอร์สองครับเพื่อจะไปพาอัปเดตชมสวยๆครับถัดไปของทางครับเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกครับผมจะพามาอัปเดตครับรถกระบะสี่ประตูนะครับและก็แบรนด์ของตัว พี พี วี เจ็ดที่นั่งนะครับที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับจะพามาอัปเดตคันถัดไปวันนี้ครับทางนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ